เราก็แค่บอกว่า ถังขยะอยู่ข้างใน แค่เดินไปทิ้ง จะเป็นไรเชียว เผอิญเขามาทิ้งแก้วที่เป็นแก้วที่เขาเลี้ยงอ่ะ กาแฟที่เขาเลี้ยงอ่ะ ก็เอามาทิ้งตรงข้างโต๊ะเราซะด้วย เราก็เลยบอก เขาก็ทำเป็นเหมือนไม่พอใจ ว่าแล้วคือถ้าไม่อยู่ใกล้ๆเราคงไม่อยากจะพูดหรอก แต่มันใกล้ตัวเรา เวลาเขามาเก็บทำความสะอาด เขาจะคิดว่าอะไร เขาก็จะคิดว่าคนที่นั่งใกล้ๆนั่นแหละทิ้ง ก็มาอยู่ใกล้เราก็เพื่อน ถึงไม่พูดออกมาเขาก็คิดอยู่ในใจว่าจะติว่าเราเป็นคนมักง่ายทิ้ง เราก็เลยต้องบอกว่า ถังขยะอยู่ข้างในไปทิ้งได้ เนี่ยมนุษย์มันเป็นอย่างเงี้ย มันชอบทิ้งอะไรเกลื่อนกลาด ไอ้เราก็ทนไม่ได้ อดไม่ได้ที่จะต้องพูด มันก็ทำให้รู้ถึงพื้นฐานเลยว่า ที่บ้านอบรมมาเป็นอย่างไร คุณมาใช้สถานที่เขาก็ฟรี กาแฟก็ฟรี น้ำดื่มก็ฟรี ขนมก็ฟรี ห้องน้ำฟรีอีกต่างหาก แถมใช้กระดาษทิชชู่ตามสบาย แล้วยังจะมาทำอย่างนี้อีก มันน่าเบื่อนะมนุษย์ แต่ถ้ามันไกลหูไกลตาเราก็คงจะไม่เอ่ยปาก ไม่ได้ติด้วยซ้ำเพียงแต่บอกว่า อยู่ข้างในไปทิ้งได้